สัตว์ประหลาดตัวนี้ม้วนตัวเป็นวงกลมคล้ายๆกับตัวนิ่ม ทุกคนต่างก็สงสัย มันคืออีหยังวะ คือเป็นตาย่านแท้เดะ ชายคนนี้เลยเอาปืนยิงใส่มัน เถื่อหนึ่ง แต่มันไม่เป็นอะไรเลย เขาคิดในใจ ตายคักคักกูบาดนี้ มันหันหน้ามา และได้สูนขึ้นเบิดแหง จากนั้นพวกเขาก็ได้พากันวิ่งหนีแซวๆ ในขณะที่ชายคนนี้ก็ใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่มันตั้งหลายนัด แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สะเทือนขนหน้าแข้งของมันเลยจักน้อย มันวิ่งไล่ล่าพวกเขาด้วยความหืนแหง ในขณะที่พวกเขาก็วิ่งหนีมันด้วยความย่าน มันกำลังจะพุ่งใส่ชายสองคนนี้ แต่ได้มีเสียงผู้หญิงเอิ้นมาใส่ เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ แล้วจากนั้นมันก็เลยคลานไล่ล่าเธอคนนี้ ยังดีที่เธอคนนี้ไหวพริบดี หลบหลีกส้นตีนของมันได้ทุกดอก แต่เธอดันพลาดล้มลง สัตว์ประหลาดกำลังจะสวบกินเธอ แต่ดีที่มีชายคนนี้ใช้เชือกมัดแขนของมันเอาไว้ก่อน แต่สัตว์ประหลาดมีแรงอันมหาศาล มันเลยดึงทื่นไปเบิดแหง ทำให้ชายคนนี้กระเด็นออกไป จากนั้นพวกเขาก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน เอาเชือกมามัดตัวสัตว์ประหลาดไว้ ทำให้สัตว์ประหลาดอยู่จ้องพ่อง ยืนเกเดและไม่สามารถไปไหนได้ หลังจากนั้นชายคนนี้เขาก็ได้จกเอาคาถาออกมาถือในมือ และได้สวดอิติปิโสสามจบไปหลายรอบ เพื่อที่จะปลุกพลังบนเสาหินทั้งเจ็ดเสาออกมา ส่วนพวกนี้ก็ได้พยายามดึงเชือกที่มัดมันไว้อย่างเอาเป็นเอาตาย ก่อนที่จะวิ่งไปหาเสาข้างๆ และได้หมุนมันเพื่อปลดล็อกกลไก และหลังจากนั้นดนเติบ เขาก็สามารถปลดล็อกกลไกนี้ได้ หลุมหลบภัยก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะโดดลงหนีมันไปได้ในที่สุด